ข้อสามสิบ จากรูปเส้นตรง แอล หนึ่ง ขนานกับเส้นตรง แอล สอง ถามว่าค่าของ x ตรงกับข้อใด นี่คือรูปของโจทย์นะ ข้อหนึ่ง บอกว่า สี่สิบแปด องศา ข้อสอง ห้าสิบแปด องศา ข้อสาม หกสิบเอ็ด องศา และข้อสี่ หกสิบสี่ องศา ก่อนที่จะทำโจทย์ข้อนี้ ถ้าน้องมองปุ๊บน้องจะเห็นเส้นอะไรสองเส้น เส้นขนานกันถูกปะ น้องควรจะมีความรู้เกี่ยวกับเส้นขนานดังนี้นะ เดี๋ยวพี่แทรกนิดนึงนะ อ่ะ สมมุติพี่มีเส้นขนานสองเส้น พี่บอกว่าเส้นสองเส้นเนี้ยขนานกัน พี่บอกว่าปุ๊บอยู่ๆมีเส้นลากตัดขึ้นมา คุณสมบัติที่น้องจะต้องรู้ของเกี่ยวกับเส้นตรงที่มีเส้นลากตัดกันเนี่ย น้องจะต้องรู้ว่าถ้ามุมนี้กับมุมนี้มุมสีชมพูเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นมุมอะไรกันนะ มุม มุมแย้งถูกไหม มุมแย้งนี่น้องทุกคนจะต้องรู้จักนะ กาดาวไว้สามดวง คุณสมบัติของมุมแย้งคืออะไร มุมแย้งจะต้องเท่ากันถูกปะ นอกจากมุมแย้งแล้วมุมที่น้องจะต้องรู้จักอีก สมมติพี่เอาสีเขียวมาระบายมุมนี้ปุ๊บ พี่ถามว่าสีเขียวกับสีชมพูเป็นอะไรกัน มันอยู่อะไรกันเนี่ย มันอยู่ตรงกันข้ามกันถูกไหม เพราะฉะนั้นมุมสองมุมนี้เป็นมุม ตรงข้ามกัน ทีนี้เมื่อรู้แล้วว่ามุมนี้เป็นมุมแย้ง มุมนี้เป็นมุมตรงข้าม เพราะฉะนั้น มุมที่น้องจะต้องรู้อีก สมมติพี่เอาสีมาระบายอีก พี่ถามว่ามุมนี้ สีน้ำเงินเนี่ยเท่ากับสีชมพูไหม ใช่ มาแค่มองขนาดก็รู้แล้วถูกไหมว่าสีน้ำเงินยังไงก็ไม่เท่ากับสีชมพู เพราะฉะนั้น มุมสองมุมนี้มีคุณสมบัติยังไงนะ ไม่ใช่เท่ากันอยู่แล้วคือ มันเป็นมุมภายในเส้นตรงถูกไหม ซึ่งมุมภายในเส้นตรงเป็น มุมหนึ่งร้อยแปดสิบองศาถูกปะ นอกจากนี้ถ้าพี่เอาสีส้มละกัน มาระบายตรงนี้ เอาไม่ต้องพี่เอามาวงตรงนี้ พี่ถามว่ามุมสีชมพูกับมุมสีเขียวเป็นอะไรกัน เขาเรียกว่ามุมสีชมพูกับมุมสีเขียว เป็นมุมภายใน ที่อยู่ด้านเดียวกันของเส้นตัด ถูกไหมนึกออกไหมมุมภายในที่อยู่ด้านเดียวกันของเส้นตัด จะมีค่าเท่ากัน อ่ะ นี่คือความรู้คร่าวๆเกี่ยวกับเส้นขนานที่น้องทุกคนควรรู้ถูกไหม พี่กลับมาที่โจทย์ โจทย์ของเราเป็นเส้นขนาน ถามว่าถ้าพี่จะให้น้องเห็นวิธีทำของโจทย์ข้อนี้ง่ายขึ้น พี่จะลากเส้นต่อดังนี้ปุ๊บ พี่ลากเส้นต่อจากเส้น แอล สอง ลากเส้นต่อจากเส้น แอล หนึ่ง เฮ้ย เห็นอะไรเปล่า เป็นเส้นขนานถูกไหม และถ้ามุมตรงนี้เป็นมุมของเส้น ตรงถูกไหม มุมภายในเส้นตรงตะกี้เราเพิ่งพูดไป มุมภายในเส้นตรงจะต้องเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ฉะนั้นถ้าตรงนี้หนึ่งร้อยสามสิบ ตรงนี้ก็ต้อง หนึ่ง ห้าสิบ องศาถูกไหม ทีนี้เมื่อเรารู้แล้วว่าสองเส้นนี้เป็นเส้นขนานกัน แล้วถ้าพี่แอบต่อสีส้มไปนิดนึงตรงนี้ สมมุตินี้เป็นเส้นตัดระหว่างเส้นขนานสองเส้น น้องจะเห็นอะไร มุมนี้กับมุมนี้เป็นมุมที่เขาเรียกว่าอะไรกันนะ มันคือมุมสีเขียวกับมุมสีชมพูที่เราพูดถึงตะกี้ถูกไหม มันคือมุมภายใน ที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัด ซึ่งมีคุณสมบัติว่าต้องเท่ากันถูกไหม เพราะฉะนั้นมุมนี้ก็จะต้องเท่ากับ เจ็ดสิบสอง องศาเท่ากับมุมนู้นถูกไหม เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้ว พี่แอบเอาสามเหลี่ยมรูปเล็กๆมาวาดใหม่ พี่วาดรูปใหม่นะ พี่ก็จะได้ว่าปึ๊บ อ่ะ อย่างนี้ถูกไหม ถ้ามุมนี้มีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบสอง องศา มุมนี้เท่ากับ ห้าสิบ องศา แล้วมุม x ล่ะ มุม x จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราก็ต้องรู้ก่อนว่าถ้ามุมภายในสามเหลี่ยมมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ก็จะได้ว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เท่ากับมุม ห้าสิบ บวกกับ เจ็ดสิบสอง แล้วก็บวกกับมุม x ถูกไหม เพราะฉะนั้น ห้าสิบ บวก เจ็ดสิบสอง ได้เท่าไหร่เอ่ย ห้าสิบ บวก เจ็ดสิบสอง ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ถูกไหม x ก็จะต้องเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ จากบวกย้ายไปลบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่นะ ได้เท่ากับมุม ห้าสิบ เท่าไหร่เอ่ย ห้าสิบแปด ถูกไหม เพราะฉะนั้นพี่ก็จะบอกว่า อ๋อ มุม x ที่เราต้องการเนี่ย เป็นมุมมีค่าเท่ากับ ห้าสิบแปด องศา ซึ่งตรงกับข้อ สอง สรุปโจทย์ข้อนี้สิ่งที่น้องต้องรู้คือ น้องจะต้องรู้ทฤษฎีของเส้นขนาน ต้องรู้จักมุมตรงข้าม มุมแย้ง มุมภายในเส้นเดียวกัน แล้วก็มุมของเส้นตรงถูกไหม และยังต้องรู้ว่ามุมภายในสามเหลี่ยมรวมกันเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แล้วน้องก็จะได้คำตอบของมุม x ที่เราต้องการว่าเป็น ห้าสิบแปด องศา ซึ่งตรงกับช้อยข้อ สอง นะคะ